สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะแมงกาบี้ก็จะมาเอ่อ เอ่อขยำข้าวนะครับให้กับเจ้ามอมนะพอดีไปที่ลานกระบือมาไป ซื้อของมา อ่าได้ซื้อโครงไก่มาให้เจ้ามอมแล้วก็ ซื้อเกาเหลามากินเมื่อกลางวันแล้วมันเหลือ นะครับก็จะขยำให้กินนะครับผม วันนี้ไปที่ลานกระบือมาเนาะเพราะว่าเราไปซื้อของที่ขาดมีตะปูมี น้ำมันนะครับที่ที่ต้องซื้อนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ขยำข้าวให้เจ้ามอมกินนะครับ ทุกคนครับผมก็ตักข้าวนะครับ ใส่เกาเหลาแล้วนะ ก็อันนี้ไก่ นี่ โครงไก่อยู่นี่ ใจเย็นนะมอมใจเย็น อืม นั่นแน่ ชิมก่อนไหม ฮะชิมชิมโครงไก่ก่อนไหม อืม อืมให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน ให้ชิมกันหน่อยหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ไม่ให้ชิมแล้วนะอันนี้จะเอาไว้ขยำไม่ให้กินแล้วนะ นะครับแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ให้นะครับ ไป มาบอกอดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม เอ่อเดี๋ยวประมาณ พรุ่งนี้นะทุกคนนะผม เดี๋ยวผมจะดูอาการเจ้ามอมเพราะว่าข้างหลังนะมันคันแล้วผมจะ ถ่ายรูปไปให้หมอเขาดูว่ารักษายังไง ถ้าถ้าฉีดยาได้ก็จะพามันไปฉีดยาเพื่อรักษานะครับไม่รู้มันเป็น โรคผิวหนังนี่แหละนะครับมันเป็นโรคผิวหนังเนี่ยครับทุกคน สงสารมันครับมันเกาจนขนมัน ร่วงแล้วก็เอ่อมันมีผื่นที่ขามันอะ อันนี้ก็ให้กินกับข้าวด้วยแล้วก็ให้กินแบบไม่ไม่ได้ผสมข้าวด้วยนะทุกคน อันนี้เราให้ให้ให้เจ้ามอมนะครับ ส่วนมอมตัวเมียเนี่ย ถ้าเกิดว่า เจ้ามอมมันกินเหลือก็เดี๋ยวเขาก็โซโล่เองแหละครับ ทุกท่าน อืม เนี่ยตูดไก่ <laughs> นะตูดไก่ อืม อืม โครงนี้ซื้อมาสามสิบบาทนะทุกท่านนะครับ คือพวกไก่ทอดอะไรพวกเนี้ยผมผมเลิกกินแล้วนะ ผมให้หมากินได้แต่ผมตัวเองตัวผมเองไม่กินนะ นะครับ นี่ อ่ะโอเคครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะเอา เอ่อ ขันเนาะให้ให้เจ้ามอม อ่าโอเคครับผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เอาไก่ขยำให้เจ้ามอมกินอ่าเจ้ามอมมา เดี๋ยว กินนี่ก่อน อืม เท แล้วก็ขยำนะครับ อืม อันนี้เป็นน้ำเกาเหลานะทุกคนนะ นะครับ วันนี้เจ้ามอมได้กินแบบสุดยอดแล้วนะครับ อืม มามา มอมบอกว่าอ่ะไม่ต้องป้อนแล้วเดี๋ยวมอมจะโซโล่เอง นะครับ อ่ะงั้นก็จัดไปมอม นะตอนนี้เจ้ามอมก็ค่อยๆกินนะครับผมก็ ล้างชามก่อน อ่ะ เอฟ ซี ก็ดูเจ้ามอมกินไปนะครับ แต่ว่าไมค์อยู่ที่ผมนะ เดี๋ยวผมขอล้างล้างชามสักครู่หนึ่งนะครับ ครับเจ้ามอมก็ค่อยๆกินนะครับทุกท่าน ค่อยๆกินนะมอม <laughs> เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะถ่ายรูปนะครับไอ้ตรงจุด บริเวณข้างหลังเจ้ามอมนะให้ให้หมอหมอดูว่า อาการเนี้ยอาการที่เจ้ามอมคันหลังเนี่ยแล้วมันมีผื่นขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นโรคอะไร นะครับ กลัวกลัวมันจะเป็นโรคไอเนี่ยทุกคนอะไรโรคขี้เรื้อน นะครับเพราะผมเห็นแบบ คล้ายๆเรื้อนเหมือนกันนะเพราะว่าขนมันร่วงมันไม่ขึ้นนะ นะครับ สงสารตรงที่ว่ามันมันจะเกาตลอดเวลาเวลามันคันนะนะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะรีบดำเนินการนะครับเพราะว่าผมก็รอจังหวะที่เงินออกแล้วก็ จะได้พาเจ้ามอมไปรักษาตัวทันนะครับ ถ้าผมไปถ่ายคอนเทนต์แล้วผมไม่ไม่ค่อยได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมันเป็นอะไรอะนะ นะครับตอนที่เราอยู่บ้านเนี่ยเออเราก็ ดูแลมันให้ดีที่สุดอะนะครับ วันนี้เจ้ามอมก็ได้กินไก่ทั้งแบบว่าให้กินเปล่าๆกับ ขยำมะข้าวกินนะครับ ส่วนเจ้ามอมตัวเมียนะครับยังไงก็ได้กินต่อจากเจ้ามอมแน่นอนเพราะว่าเจ้ามอมกินไม่หมดหรอก นะครับ เนี่ยทำท่ากินแบบนี้ไม่ไม่ได้กินเยอะนะ นะครับ มอมเป็นหมาที่แบบกินกินน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อพวกไก่พวกอะไรเนี่ยมันกินได้เยอะอยู่นะ นะครับแต่ถ้าขยำข้าวให้แล้วเนี่ยกินได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าข้าวมันก็อิ่มเหมือนกันนะเนาะทุกท่าน เนี่ยมันก็ได้กินน้ำซุปนะครับของ เกาเหลาอะนะ นะครับ ก็แน่นอนนะครับเดี๋ยววันที่เลี้ยงโรงทานนะครับก็เอา อ่าก๋วยเตี๋ยวนะครับมาให้เจ้ามอมกินนะครับทุกท่านนะครับ นี่แหละเดี๋ยว เจ้าสองตัวที่บ้านมอมสองตัวที่บ้านก็จะได้กิน ก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทำเอาไว้ให้ เจ้ามอม อืม ก็นี่นะครับทุกคนตะปูนะฮะ ซื้อตะปูมามันก็จะมีขนาดของมันอยู่ ตัวนี้คือสามนิ้ว ตัวนี้คือสี่นิ้วนะครับ เพราะว่าขนาดมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราก็ดูความหนาของของเนื้อไม้ว่า เอาตะปูไปเทียบเวลาเราตีเข้าไปแล้วมันเหลือ เหลือเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องตีติดกับไม้อีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ตะปูเนี่ยหลักๆก็คืองานไม้โดยเฉพาะนะครับ นี่นะงานไม้โดยเฉพาะนะครับทุกท่าน แล้วก็ น้ำมันนะครับอยู่นี่นะน้ำมัน อันนี้ผมก็เอาไปเติมเป็นแบบกะรอนนะทุกท่าน ตัวเนี้ย ถังนี้มันบรรจุได้สามลิตรนะครับ นะมันก็จะมีขีดบอกนะครับ ตัวนี้นะ น้ำมันเนี่ยผมเอาไว้ล้างมือเวลาที่ผมซ่อมรถ นะครับหลักๆนะ ถ้าเติมก็ได้ก็คือเติมรถอีแท็กนะครับ แต่รถอีแท็กเนี่ยผม ผมเติมน้ำมันมามาเยอะเหมือนกันเติมมาเต็มถังนะ แล้วก็ได้ซื้ออน้ำมาแพ็คหนึ่งแล้วก็ซื้อยากันยุงมา อันนั้นอยู่อยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วทุกท่านนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไง คลิปนี้เสร็จแมงกะบี้จะได้ทำงานที่บ้านต่อนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอกันที่ไลฟ์สดในยามค่ำคืนนะครับ ช่วงนี้คลิปอาจจะน้อยหน่อยเนาะนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ